เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบหายากซื้อขายกันหลักหมื่นมีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูคำตอบกันนะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับก็ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการเหรียญนะครับอยู่ในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มนักสะสมต่างๆนะครับจะรู้ดีนะครับแล้วก็จะเคยเห็นผ่านตาบ่อยๆว่าเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับมีอยู่รุ่นหนึ่งที่มีราคาซื้อขาย <coughs> เล่นกันหลักหมื่นนะครับเพราะว่าความหายากนะครับคือเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอยากให้ดูคลิปให้จบนะครับมีตัวอย่างเหรียญจริงๆให้ดูนะครับ เนี่ยคือเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญงานสั่งทำหรือว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับผมขอไม่ระบุแล้วกันนะครับแต่ว่ามีการ พบเจอเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญสิบบาทปีสี่หกนะครับแบบหมุนเวียนปกตินะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็แบบที่เป็นวาระนะครับเหรียญนี้ก็ผลิตออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเช่นเดียวกันนะครับ ครบหนึ่งร้อยปีจเรทหารบกนะครับแต่ว่ามีการพบเจอเหรียญที่มีด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับด้านหัวเป็นเหรียญวาระนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแล้วก็ <coughs> ด้านก้อยเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้นะครับหลายๆช่องหลายๆเพจก็ทำคลิปออกมารับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญในลักษณะแบบนี้ผมดูแล้วว่าหายากมากๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนำเสนอตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็คืออยากจะนำเสนอในหลายๆรูปแบบของเหรียญนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยเหรียญด้านหัวแบบนี้ด้านก้อยแบบนี้นะครับ คนที่ ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะไม่เชื่อนะครับมีเหรียญจริงให้ดูนะครับอันนี้เป็น ถ้าเพื่อนๆต้องการจะศึกษาเรื่องเหรียญแปลกๆนะครับเนี่ยมันจะมีกลุ่มเหรียญอยู่นะครับเหรียญตลกเหรียญตัวอย่าง เอ็ม ที โอ เหรียญ Error นะครับก็จะมีกลุ่มให้เราเข้าไปศึกษานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหรียญที่มีอยู่จริงๆนะครับขออนุญาตนะครับเป็นเหรียญของอาจารย์อนนบแก้วปทุมทิพย์นะครับเป็น เป็นนักสะสมตัวยงนะครับแล้วก็มีเหรียญแปลกๆค่อนข้างจะเยอะนะครับใครที่ติดตามอาจารย์ก็น่าจะเคยเห็นน่าจะรู้นะครับว่า เป็นกูรูด้านเหรียญแปลกเลยนะครับผมก็ได้ข้อมูลได้ศึกษากับอาจารย์อนนบมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญที่มีด้านหัวนะครับ แบบที่ผมบอกนะครับ <coughs> เป็นเหรียญวาระนะครับ ร้อยปีจเรทหารบกแต่ว่าด้านหลังเป็นเหรียญหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับอันนี้เป็นรูปเหรียญที่ ที่ถ่ายกับกระจกนะครับเนี่ยเหรียญกระสาบที่ระลึกแบบสองสีราคาสิบบาท ชนิด ด้านหน้าร้อยปี กรมจเรทหารบกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับด้านหลังวัดอรุณวัดอรุณราชวรารามปีสองห้าสี่หกนะครับภาพถ่ายกับกระจกเงาเพื่อให้เห็นด้านหลังนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นการยืนยันว่าเหรียญมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ แต่ว่ามันมันมีอยู่น้อยอ่ะนะครับทาง ร้านใหญ่ๆนะครับก็ประกาศซื้อขายกันในราคาเหรียญละหลายๆหมื่นนะครับ เหรียญที่มัน ราคาสูงๆเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ให้ดูภาพ จากอของอาจารย์เลยละกันนะครับเป็นการยืนยันนะครับว่ามีอยู่จริงๆนะครับแต่ก็คือมัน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 หายากอะนะครับโอกาสที่เราจะพบเจอในระบบหมุนเวียนมันค่อนข้างจะน้อยนะครับโอกาสที่เราจะพบเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆมันจะเป็นเหรียญพวกนี้นะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งแบบนี้มากกว่านะครับ นะห้าบาทปีสี่หกแบบเนี้ยคือเป็นเหรียญที่ พบเจอได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็อะไรที่พบเจอง่ายกว่าราคามันก็ไม่แพงมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับด้านหัวก้อยคนละแบบคนละวาระนะครับก็จะซื้อขายกันหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็มีการ ใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายอ่ะจะเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่หก นี่นะครับอาจารย์ก็จะมีเหรียญค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้เป็นเหรียญ สิบบาทปีสี่หกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีการ เห็นไหมครับปั๊มด้านเดียวนะครับส่วนใหญ่อันนี้ก็คือจะถ่ายรูปกับกระจกเพื่อให้เห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็โอกาสพบเจอ มันก็มีนะครับแต่ค่อนข้างจะน้อยส่วนใหญ่ที่เราพบเจอจริงๆอ่ะจะเป็นเหรียญชำรุดเหรียญเจียแต่งมามากกว่านะครับการตรวจสอบเหรียญ ปั๊มด้านเดียวหรือว่าเหรียญในลักษณะแบบนี้ก็คือการชั่งน้ำหนักนะครับ เนี่ยน้ำหนักเหรียญสิบบาทลวดลายด้านหลังเรียบนะครับน้ำหนักก็คือจะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับนอกจากน้ำหนักแล้วเราก็ต้องดู พื้นผิวเหรียญด้วยนะครับคือต้องใช้ประสบการณ์ในการดูในการตรวจสอบค่อนข้างจะสูงนะครับคนที่มีประสบการณ์ก็คือคนที่มีเหรียญผ่านมือมาบ่อยๆนะครับจะได้เห็นจะได้จะได้ตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นความ เป็นความสามารถเฉพาะตัวในการตรวจสอบนะครับ นะนี่นะครับอันนี้ก็คือนำข้อมูลมาให้ดูนะครับว่าเหรียญแบบเนี้ย มันก็มีอยู่นะครับมีร้านรับซื้อประกาศรับซื้อกันหลักหมื่นไม่ต่ำกว่า สองหมื่น อย่างแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับก็มีเหรียญจริงๆนะครับ แต่ว่าทางเพจผมทางช่องผมไม่ไม่มีตัวอย่างเหรียญจริงนะครับเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือด้านก้อยแบบนี้ แล้วด้านหัวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือนานๆจะได้ทำคลิปแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหรียญมันหาค่อนข้างจะยากนะครับ ความยากง่ายในการเจอผมรู้นะครับ ว่าอะไรหายากอะไรหาง่าย อะไรที่มีโอกาสเจอมากกว่า ผมก็จะทำคลิปบ่อยๆนะครับ อะไรที่โอกาสเจอน้อยมาก ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้พิเศษละกันมาอธิบายมาแนะนำข้อมูลให้กับมือใหม่ได้รับทราบกันนะครับ ส่วนใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายนะครับ พวกเหรียญปกติเหรียญ ห้าบาทปีสี่หก สิบ บาทปีสามหนึ่ง สิบ บาทปีสี่หนึ่งแบบเนี้ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือส่งรูปเหรียญมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปเหรียญมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มาให้ข้อมูลกันนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ มือใหม่ต้องศึกษานะครับ อยากขายก็ต้องศึกษา เราต้องรู้ก่อนว่าเหรียญแบบไหนที่เขาประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้กระแสก็คือมิจฉาชีพ เยอะมากนะครับ มิจฉาชีพมีทั้งหลอกให้โอนเงินทำใบรับประกันนะครับ มิจฉาชีพที่ทำคลิปออกมาหลอกนะครับ เพื่อสร้างรายได้จากคลิป แต่ว่าไม่ได้รับซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ต้องแยกแยะให้ดีว่าอันไหนซื้อจริง อันไหนหลอกนะครับ ก็คืออยากให้ไม่เสียเวลา ไม่อยากให้เสียเวลานะครับ <laughs> ไม่อยากให้เสียเวลาในการรับชมคลิปหรือว่าข้อมูลที่หลอกลวงนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ แต่ละคนนะครับ ว่าจะแยกแยะกันออกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ